ต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระสือนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คุณแมงมุมก่อนนะครับ ในเกม doors ว่าเขาทำอะไรผิดบ้าง ส่วนผมเนี่ยเป็นแค่แมงมุมที่แอบอยู่ในตู้บางอันนะครับ คือคนที่เข้ามาเล่นเกมอะครับ จะเปิดลิ้นชักบางอันก็ไม่เจอผม แล้วถึงด่านที่มันมีเลขเพิ่มขึ้นเนี่ย ผมก็จะอยู่ในนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้ยัง โอเค ลองสัมภาษณ์คุณแอมบุชกันนะครับ ส่วนผมเนี่ย คุณแอมบุชนะครับ ผมเนี่ยก็คือ ผมมีการที่วิ่งไวมาก แล้วจะตามหามนุษย์ที่จะเข้าตู้เสื้อผ้าต้องออกเข้าใหม่ แล้วมีบางคนที่เข้าไม่ทัน และผมก็อยู่ประตู 70 กว่า โอ้ แสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีใครผิดใครถูกเลยนะครับ แถมจดหมายที่ผมเอามากันเป็นเยอะเนี่ย ผมยังไม่ทราบสาเหตุเลยนะครับว่าของใคร แต่ผมเคยรู้ว่าคุณแอมบูชนั้นเขาได้ฆ่าคนที่มาเล่นเกม doors ได้เยอะมาก แล้วกับคุณสไปเดอร์เขาแค่แอบอยู่ในลิ้นชัก แล้วคนที่ผิดก็คือ คุณแอมบูช <gasps> ไม่ใช่เราเอง ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรา รุ่งเช้า วีวอ วีวอ ไอแอมบูช คุณแอมบูช แต่หลังจะทำแบบนี้อีกไหม โอ้ย ไม่ทำแล้ว รถติดคุกอีกแล้ว โอ้ย โอเค จบ โหนกระสือจบ โหนกระสือจบแล้วนะครับ โหนกระสือ